สวัสดีค่ะ เป็นหนึ่งในผ้าไหมที่ทอเยอะมากก็เลยขอสัมภาษณ์เนาะ
จ้า
ยี่สิบตะกอ
ยี่สิบตะกอค่ะ
ที่เหยียบข้างล่างคือยี่สิบอันเหรอ
จ้า
ปาดอุ้ยสุดยอดเลย เป็นลายอะไรคะ
อันอันนี้เขาเรียกว่าลายลายผสมผสานนะคะ
ผสมผสานเนาะ
จ้า
อืมสุดยอดเลยเรียกว่าเป็นผ้ายกดอกผสมผสานเนาะ
จ้า
ทั้งผืนเลยเนาะ
จ้า
จากอำเภอชุมพลบุรีใช่ไหมคะ
อำเภอชุมพลบุรีค่ะ
ใช้เวลาทอกี่วันคะ นี่ผืนนี้สองเมตรบอก
จ้า
ผืนนี้สองเมตร
พื้นพื้นนี้สองเมตรก็ทอประมาณห้าห้าวัน
อ๋อห้าวัน ยากไหมคะ เพราะว่าลายแต่ทั้งพื้นผ้าไม่ไม่ไม่ซ้ำกันเลย ต้องขึ้นตะกอไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
จ้า
เพราะเวลาเหยียบมันก็จะได้ตรงตะกอ
จ้า
หนูพูดถูกไหม
จ้า
อ่า แล้วทีนี้ถ้ายี่สิบตะกอข้างหลังนี่สีเหมือนกันไหม
นี่เราก็จะเหยียบเป็นท้องเรียบไง
อ๋อนี่เป็นท้องเรียบ
จ้า
ไหนขอดูด้านด้านด้านหลังของด้านนี้เหมือนกันไหม จะเป็นเรียบ
เรียบค่ะ
อ๋อยี่สิบตะกอข้างในจะเรียบ อ่ะพี่จับหน่อยค่ะ
มันมันอยู่ที่เราจะ เหยียบว่าเราจะเหยียบเอาท้องพุ่งหรือท้องเรียบ
มันอยู่ อ๋อ ถ้าเราเหยียบท้องพุ่งมันจะเป็นยังไง
มันมันจะมีเส้นไหมอยู่ข้าง
มีเส้นไหมอยู่ข้างหลัง แต่เราเราเราเหยียบเป็นท้องเรียบ ผ้าไหมยี่สิบตะกอก็เลยเป็นผ้าผืนเรียบ
จ้า จ้า
อ๋อ นี่เป็นความรู้ด้วยนะคะ ถ้าผืนนี้ขายเนี่ยขาย จากหน้ากี่เนี่ย พอใจจะขายผืนนี้เขาจะขายกันประมาณเท่าไหร่
สองพันห้าค่ะ
อ๋อ ไม่แพงนะเนาะ
จ้า
เออ เพราะว่าไม่ใช่ง่ายเนาะ กว่าจะได้เนาะพี่เนาะ
จ้า
อันนี้ลองนุ่งใส่แม่แม่แม่คนทอสิคะเราใส่เอวสิ ลองเทียบเอวสิ เทียบเอวเทียบเอว อ๋อ นี่ อันนี้หุ่นสี่สิบสี่สิบใช่ไหม <laughs> โอเค เออ ไม่ได้ทอง่ายเลยเนาะ
จ้า
ส่งประกวดเนาะ เข้าสินค้าโอท็อปชุมพลบุรีนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งผืนที่ส่งประกวดโอท็อปสุรินทร์เนาะ เป็นงานทอจากอำเภออะไรคะ
ค่ะ ชุมพลบุรีค่ะ
ชุมพลบุรีผู้ทอคือคุณอะไร
สำรวนสุดาปันค่ะ
คุณสำรวน
ค่ะสุดาปัน
อ่า เป็นผู้ทอผืนนี้
ค่ะ
ผืนนี้เรียกว่าลายอะไร
ลายขอเจ้าฟ้า
ลายขอเจ้าฟ้าเอสเนาะ แต่ว่าเป็นทอแบบไหน
ค่ะ เป็นทอแบบผ้ายก
ทอแบบผ้ายก
ค่ะ
ถ้าทอแบบผ้ายกนี้กี่ตะกอตัวนี้
สี่สิบสอง
สี่สิบสองตะกอป๊อด
ค่ะ
ใช่ที่เหยียบนี่มีกี่อัน
สี่สิบสองอัน
สี่สิบสองอัน
ค่ะ
แล้วต้องวางกันยังไง สี่สิบสองอันนี่ วิธีการ
วางเรียงกันค่ะเรียงกันขึ้นไปค่ะ
วางเรียงกันยาวๆ ขึ้นไปข้างบนไหม
คือไม่เรียงกันธรรมดานี่แหละ
เรียงกันธรรมดา แล้วใช้ความจำยังไงคะในการเหยียบ
ค่ะ ก็จะแล้วก็เขียนหมายว่าหนึ่งสองสามสี่
สี่ เขียนไม้ไว้
ค่ะเขียนข้าง
อ๋อแล้วเรียงวิธีเรียงการเหยียบเหยียบยังไง
ๆเหยียบก็เหยียบขึ้นไปแล้วก็เหยียบกลับลงมา
เหยียบขึ้นไปแล้วเหยียบกลับลงมา
ค่ะ
แล้วตัวนี้หนูใช้คำว่าหนูแบบไม่รู้นะ
ค่ะ
สี่สิบตะกอนี้แบบนี้เขาเรียกว่าขิดหรือว่าเรียกว่ามัดหมี่
ขีดค่ะ
ขิดเนาะไม่ใช่ว่าผ้ามัดหมี่เนาะเป็นผ้าทอขิดลายขอเจ้าฟ้าเนาะ
ไม่ไม่ ค่ะ
อ่าแล้วมีมีเรียกว่าหน้านางได้เนาะ
ค่ะ
โอ้ผืนนี้ถ้าขายเนี่ยนี่กี่เมตรคะ
สี่เมตรค่ะ
สี่เมตรถ้าขายขายเท่าไหร่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ใช้เวลาทอกี่วัน
ครึ่งเดือนค่ะ
ครึ่งเดือนเพราะว่ามันขิดใช่ไหม
ค่ะ
วิธีการทอขิดอธิบายให้คุณผู้ชมหน่อยว่าทำยังไงวิธีการขิดอ่ะ
ก็มันเป็นลายในตัวมันนะคะกับที่
เป็นลายในตัว
กับตะกอมันนะคะ
มันมันขึ้นตะกอไว้แล้ว
ค่ะ
อ่าเพียงแต่ว่าต้องใช้ทักษะ
ค่ะ
ในการไอ้มีสี่สิบตะกอ
ค่ะ
อ่าคุณพี่ทอมากี่ปีแล้วคะ
ทอมาแต่ตัวนี้บอกหรือทอตั้งแต่
ตั้งแต่สาว หมายว่าอายุของการทอผ้าไหมอ่ะวิ
สี่พศสี่สิบสอง
ตั้งแต่เด็กๆอ๋อสองพันสี่ร้อยสี่สิบสองตอนนี้หกสิบกับยี่สิบกว่าปีเนาะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้ทอผ้าไหมเป็นอาชีพไหม
ค่ะ
อ่าโอเคลองเทียบกับเอวสิลองเทียบลงกับเอวว่าสองหมื่นใช่ไหม
ค่ะสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันมีคนจองหรือยัง
เข้าวังแล้วค่ะ
อ๋ออ๋อมีคนจองแล้วเหรอ
ค่ะ
อ๋อเอามาโชว์เฉยๆเนาะ
ค่ะ
อ่าให้ดูซะมั่งว่าหนามากเนาะคุณผู้ชมขอดูข้างหลังก่อนค่ะว่าถ้าสี่สิบตะกอนี้ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ก็คือใส่ได้ด้านเดียว
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อ่ะสวยมากเลยนะคะขอให้ได้อยู่ในหนึ่งโอท็อปของสุรินทร์นะคะเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่จะเป็นการโอท็อปแบบของใช้ตกแต่งนะคะก็จะเป็นตะขอ
ตะขอไม้แก่นขาม
ตะขอ ตะขอไม้แก่นขาม
อา
นะคะซึ่งน้องวรรณากับสามีเป็นผู้ส่งเข้าประกวดสินค้าโอท็อปสุรินทร์นะคะ
ที่ใส่ ค่ะ
ซึ่งไม้แก่นอะไรเมื่อกี้นะ
ไม้แก่นขาม
ไม้แก่นขามนี่คือมาจากต้นมะขามบอก
ต้นมะขาม แก่นมะขามข้างในเลยที่อยู่ข้างใน
แก่นมะขามข้างในเลยแล้วตรงตะขอนี่ทำจากอะไร
ตัวขอนี้จะเป็นขอเหล็กค่ะ
ขอเหล็กเนาะเป็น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 แบบไว้สำหรับเพื่อความเป็นสิริมงคลที่จะให้เป็นของฝาก
อา ค่ะ ค่ะ
เป็นภาวะผู้นำใช่ไหมคะจึงเป็นของฝากสัญลักษณ์สุรินทร์เนาะอ่าขอให้ได้คว้ารางวัลผ้าถกโอท็อปเนาะอ่านี้นะคะนี่ค่ะเรามาเจออีกผลิตภัณฑ์อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งซึ่งสามารถส่งประกวดโอท็อปได้เพราะว่าโด่งดังมานานแล้วเนาะในสามปีเราจัดโอท็อปหนึ่งครั้งซึ่งคุณผู้ชมบางท่านที่หุงข้าวสมัยเตาถ่านหรือก่อไฟอะไรเนี่ยต้องรู้จักคำว่าขี้ใต้อ่าขี้ใต้สำหรับก่อไฟนะคะต้องถามว่าอันนี้หันให้คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะข้างหลังค่ะหันคุณผู้ชมดูข้างหลังว่าอ่าทำเองเลยเหรอคะ
ทำเองครับ
อ่าบรรยายเลยค่ะเดี๋ยวพูดกันไปเลยค่ะว่ามันทำเป็นขี้ใต้ได้ยังไงคะ
เอ่อเอ่อ อ่า ก็ ใช้ส่วนผสมพวกหนังสือพิมพ์เก่าห่อห่อห่อขี้เลื่อยผสมหัวเชื้อขี้ไต้แล้วก็มาต้มกับพาราฟิน
อ๋อ อ๋อ
หลักการง่ายๆครับ
กลายเป็นว่าหลักการง่ายๆ ของที่เหลือใช้
ครับ
สามารถทำมาเป็นขี้ไต้ได้
ใช่ใช่
ตอนเด็กขี้ไต้เราจะมันเป็นดำๆแดงๆเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มันหาซื้อยาก พี่ก็เลยกลับไปย้อนรอยว่า
อ่าครับ อ่าฮะ
ทำยังไงที่จะมีขาย แล้วตอนนี้กลายเป็นว่ามีเป็น product อย่างดีลิขสิทธิ์จดทะเบียนด้วยใช่ไหม
ครับ ครับผม
แล้วก็ส่งด้วยเนาะ
ขายส่งแล้วครับครับ
โด่งดังโอ้
ครับ
อ่า ให้โฆษณาเลยเผื่อคุณผู้ชมสนใจขี้ไต้เม็ดสำหรับก่อไฟเอาบอกเบอร์โทรอ่ะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
ใครสนใจ
ศูนย์ศูนย์แปดหก แปดเก้าห้าห้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อ่า อีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์แปดหกแปดเก้าห้าห้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อ่า ชื่ออะไรคะ สวนพลอยเพชร
เอ่อ กลุ่มผลิตขี้ไต้เม็ดบ้านตะโก
อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ห่างจากอำเภอเมืองกี่กิโล
ห่างประมาณสิบกิโลครับ
อ๋อ เส้นไปอะไร เส้นทางไปไหน
เส้นทางสายสองสองหกไปกระสังนะครับ
อ๋อ เส้นทางไปกระสัง
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าซื้ออันเนี้ยค่ะ เนี่ยเท่าเนี้ยเท่าไหร่เนี่ย
อ่าครับผม
เท่าเนี้ย
ถ้าซื้อเอ่อ
เนี่ย เท่าเนี้ย เท่านี้เท่าไหร่
ซื้อปลีกก็คือหกสิบบาท
หกสิบบาทใช้ได้กี่ครั้ง
หกสิบบาทใช้ได้เก้าสิบหกครั้ง
โอ้
อ่าเพื่อ
สำหรับคนที่ที่จุดจุดไอแบบร้านร้านไอไอพวกนั้นก็ดีเนาะ
หา จุด อ่าก็
อะไรนะร้านไอหมูกระทะ
ใช่
เนี่ยสนใจได้เลยเนาะ
ครับ ครับ
อ่า มีขายนะคะ เนี่ย
ครับผม
อ่า ก็ดูนะคะ นี่คือกำลังส่งประกวดโอท็อปเนาะ
ครับ
ขอให้เป็นหนึ่งในโอท็อปที่เป็นสินค้าประเภทอะไรคะ
อ่าของใช้ของใช้
ของใช้เนาะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ยังไม่ได้ลงทะเบียนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน
ค่ะ มาดูเป็นของใช้ซึ่งเราทราบว่ากาแฟโอวัลตินซองที่มันเหลือ
ค่ะ
ยี่สิบห้าครับ
ใช้เนี่ยสามารถมาทำเป็นกระเป๋า
มีไหมคะ
เพิ่มมูลค่าได้นะคะซึ่งอันนี้อันนี้เป็นแบบแบบแบบไม่ค่อยหนาเนาะแพทเคยเจอแบบหนานี่เขาเอามาประกวดแบบนี้เนาะ
เพิ่มมูลค่าได้ ค่ะ ค่ะ
อ่า นี่ก็คือจากอำเภออะไรคะ
อำเภอสนมค่ะ
อำเภอสนมที่บ้านไปตามหากระเป๋ากาแฟเอ้ยไปเอากาแฟมาจากไหนคะเขากินเหลือใช้ใช่ไหม
อ๋อกินของกินเหลือใช้ค่ะ
อ่าแล้วใครสอนคะเนี่ยใครสอน
กินแล้วก็เก็บไว้ มันเป็นของกลุ่ม
ของกลุ่มใช่ไหมเอามาใบเดียวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ เอามาใบเดียวค่ะ
แต่จริงๆแล้วผลิตกันเยอะแยะเลย
ค่ะ
อ่าถ้าซื้อใบนี้ใบนี้เท่าไหร่อ่ะ
ใบนี้ราคาหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท